ขวดพลาสติกเปล่าไร้ค่า เปลี่ยนนำมาทำเป็น ที่แขวนเคราฤาษีสวยงาม ฟูฟูแบบนี้เลยนะคะทุกคน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของยาย อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เราไป นำขวดพลาสติกเปล่ามาทำที่แขวนเคราฤาษีสวยๆกันเลยค่ะ วัสดุที่เราใช้นะคะทุกคนเราก็จะใช้เป็น ขวดนะคะ ขวดน้ำอัดลมค่ะ ขวดพลาสติกนำมาตัด แบบนี้เลยนะคะ ตัดเอาแต่ส่วนบนนะคะของขวด เราจะใช้เป็นขวดน้ำก็ได้นะคะ ขวดน้ำพลาสติก หรือว่าขวดน้ำอัดลม ถ้าใช้น้ำอัดลมขวดจะมีขนาดความแข็งแรงกว่านะคะทุกคน มีความหนา จากนั้นพอเราตัดได้แล้วเราก็จะนำมาเจาะเป็นรูๆนะคะ ให้รอบให้ทั่วเลยค่ะ วิธีการเจาะก็จะเจาะ ตามที่เราต้องการเลย จะใช้ เป็น วัสดุที่เราใช้โดยทั่วไปเลยนะคะ อยากจะใช้เป็นแม่แรงค่ะ จากนั้นเราก็จะมา ใช้ เชือกนะคะ ใช้เชือกใส่ลงไปตรง ฝาของน้ำอัดลมนั่นเองค่ะ เราก็เจาะรูฝาน้ำอัดลมแล้วเราก็ใช้เชือก ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ทำเป็นตุ้มๆด้านล่างนะคะ เพื่อจะให้ เชือกนี้ยึดเกาะกับ พลาสติกนั่นเองค่ะ เพื่อจะนำมาแขวนเคราฤาษีของเรานั่นเองค่ะ ทุกคนลองไปทำทำดูนะคะ ทำในลักษณะแบบนี้ค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราก็จะไปแขวนเคราฤาษีกันนะคะทุกคน วิธีการแขวนก็คือเราก็จะนำเคราฤาษีที่เราได้คัดแล้วนะคะ จะสอดลงไปในรูที่เราได้เจาะไว้นะคะทุกคน เราต้องการให้เคราฤาษีของเรามีขนาดฟู มากเราก็เจาะรูให้มากขึ้นนะคะ เราเจาะตามขนาดที่เราต้องการความหนาความฟูของเคราฤาษีเลยค่ะ และต้องการให้เคราฤาษีมีขนาดยาวเราก็ไปตัดเคราฤาษีให้ยาวตามขนาดที่ต้องการได้เลยนะคะทุกคน เคราฤาษีที่ใช้สามารถใช้ได้ทั้งเคราฤาษีมีความยาวและเคราฤาษีที่มีความสั้น สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะนำมาสอดในรูที่เราได้เจาะไว้นั่นเองค่ะ ถ้าเราใช้ความยาวก็จะมีเคราฤาษีที่ยาวฟู ทันทีเลยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเคราฤาษีที่ ที่ยายได้นำมา ปักใน ขวดของพลาสติกนะคะที่ได้ทำการเจาะเรียบร้อยแล้วก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนก็ใช้เคราฤาษี ใส่สอดลงไปให้ให้ได้ทุกรูนะคะทุกคนแล้วก็จะมีลักษณะที่สวยงามแบบนี้เลย เคราฤาษีนะคะเป็นไม้มงคล เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ สามารถดักจับฝุ่นในอากาศได้นะคะ ทุกคนมีประโยชน์มากมายเลยนะคะสำหรับเคราฤาษีของเรา นอกจากความสวยงามแล้วยังเป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศอีกด้วยค่ะ เราก็ได้ลักษณะ แบบนี้เลยนะคะนำมาแขวนตกแต่งบ้านเราได้สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้ยายต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ